สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือที่โคตรถูกเลย 3 ใบเทามีทอนนะครับ คุณได้จอ 120 Hz ลำโพงคู่นะครับ มี fast charge แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมแถมใช้พอร์ต USB Type C ก็คือ Tecno Spark Go 1 คือผมขายมาประมาณ 2 เดือนแล้ว คิดว่ามันดีก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จริงๆ Tecno คือยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ถ้าให้เทียบก็คือมันเป็นมือถือในเครือพวก Infinix Infinix หลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นมือถือราคาถูก แล้วก็สเปคค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่มือถือยี่ห้อกองแก๊งงองแงงนะครับ อันนี้ตัวเครื่องห่อซีลมาอย่างดีนะครับนี่ ตัวเครื่องแล้วก็ภายในกล่องเขาแถมเคสมาด้วยนะครับ คือแถมหัวชาร์จให้มาด้วยนะครับ ปกติมือถือส่วนใหญ่อะไม่ได้แถมหัวชาร์จแล้วนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อ inter brand มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ USB Type C เนาะ หัวชาร์จเนี่ยจะจ่ายไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ก็ประมาณ 10 วัตต์ ส่วนใครอยากจะใช้ชาร์จเร็วก็ต้องไปหาหัวแยกนะครับ ผมไม่ได้รีวิวมือถือมานานแล้วเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวเนี้ยมันเป็นมือถือราคาที่ค่อนข้างถูก หลายๆคนอาจจะจับต้องได้ ว่ามันแค่ 2,650 บาทนะครับสำหรับตัว RAM 3 ROM 64 นะครับ แล้วก็มันจะมีตัว RAM 4 ROM 128 ราคา 3,150 บาท แต่ว่าในเว็บเขาเขาจะเขียนไว้ประมาณ 3,700 นะครับ จริงๆ ราคาไม่ถึงนะ เผลอๆอาจจะได้ถูกกว่านี้ซะด้วยซ้ำสัมผัสแรกนะครับที่ผมจับตัวเนี้ยบอกไว้เลยนะ มันดีเกินราคา อันนี้ไม่ได้พูดอวยว่าเพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับวัสดุตัวเครื่องอะ แน่นอนนะมือถือราคา rate 2,000 บาท มันก็เป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะให้ดูว่างานประกอบเขาค่อนข้างดีระดับหนึ่งแล้วก็ตัวนี้จะได้จอแบบใหม่ด้วยก็คือ ไม่ใช่จอติ่งหยดน้ำนะครับ จะเป็นจอแบบเจาะรูแถมได้ลำโพงคู่เขามีลำโพงข้างบนนะครับเวลาเราเปิดเพลงอ่ะมันจะได้ยินทั้งบนแล้วก็ล่างเอาง่ายๆเหมือนมือถือตัวท็อปตัวแพงๆเลย เหมือนเราใช้ค่ายผลไม้เราซื้อมา 2-3 หมื่นนะครับถึงจะได้ลำโพงคู่ แต่ตัวนี้คุณจ่ายแค่ 2,000 กว่าบาทได้ลำโพงคู่เนาะแล้วก็ลำโพงสนทนาก็แยกนะครับแล้วก็พอร์ตชาร์จอ่ะเขาให้ USB Type C ด้วย Type C แถมมี fast charge นะครับตัวนี้ fast charge 15 วัตต์แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมมีช่องแจ็ค 3.5 มิล แล้วก็ปุ่มจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ปุ่มตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วด้วย เราสามารถตั้งค่าสแกนนิ้วได้ด้วยนะครับ คือฟีเจอร์หลักๆที่มันควรมีมันมีครบเลยนะครับ ที่มันว้าวสำหรับผมก็คือเขาให้จอ 120 เฮิร์ตซ์ คือคุณจ่ายราคา 2,600 คุณได้จอ 120 เฮิร์ตซ์หาที่ไหนนะครับขณะผมใช้ค่ายผลไม้ผมต้องซื้อ 16 Pro Max ถึงจะได้จอ 120 เฮิร์ตซ์นะตำแหน่งกล้องเขาวางแบบนี้นะครับ เหมือนให้มา 2 ตัวนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงๆ แค่ตัวเดียว กล้องตัวหลักให้มา 13 ล้านนะครับ f 1.8 ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเนาะ 27 มิลลิเมตรนะ ส่วนกล้องหน้าให้มา 8 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซลก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ จะมีวิดีโอสั้นนะครับวิดีโอเนี่ยสามารถถ่าย Full HD 30 frame rate นะครับ AI Cam นี่ก็เป็นโหมดปกตินะครับ มี HD HDR อะไร โหมด Beauty ปรับผิวสีผิวนะครับ ใบหน้าเรียวเนี่ย ปรับได้เป็นร้อยระดับเลย ดวงตานะ คือมือถือจีนส่วนใหญ่อะไอโหมด Beauty เนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วนะครับ มีรูปบุคคล ต่อไปตรงเพิ่มเติมมี Time Lapse ด้วยเนี่ย Time Lapse สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุด Full HD 30 frame rate เลยนะครับ แล้วก็มีระยะซูม 2x ด้วย นะฮะนี่แล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับว่า Time Lapse เนี่ยจะให้มันเร็วกี่เท่า 15 เท่า 30 เท่า จนถึง 5,400 เท่าเฮ้ยถือว่าละเอียดอยู่นะครับมือถือในราคานี้คุณสามารถตั้งค่า manual ได้ระดับหนึ่งแล้วก็วิดีโอคู่ก็คือถ่ายวิดีโอพร้อมกับกล้องหน้ากล้องหลังนี่ชิปเซ็ตถือว่าแรงระดับหนึ่งนะครับสามารถประมวลผลได้ประมาณนี้นะแล้วก็เป็นวิดีโอความละเอียด Full HD 30 frame rate ด้วย คือฟีเจอร์มันให้มาค่อนข้างเกินราคาผมว่าแล้วก็มีโหมดสำหรับถ่ายกลางคืนโดยเฉพาะนะครับ อันนี้พาโนรามาปกตินะครับแล้วก็มีภาพถ่าย AR แล้วก็ทั่วๆไปนะไม่ได้มีอะไรเด่น ตรงนี้โหมดมืออาชีพปรับได้ทุกอย่างเลย speed shutter 1 ต่อ 1,500 นะครับเร็วสุดแล้วก็ช้าสุด 6 วิ เหลือๆเลย 6 วิ ISO สูงสุด 3,200 นะครับต่ำสุด 100 แล้วก็ white balance ปรับได้นะครับ โฟกัส manual ได้นะครับโหมด manual ให้มาครบนะครับมาพร้อม Android เวอร์ชัน4คือทำไมที่ผมบอกแนะนำว่าให้ซื้อมือถือมือหนึ่งไปเลยคือเวอร์ชัน Android นะครับการที่เราซื้อมือถือมือหนึ่งเราจะได้เวอร์ชัน Android ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เราจะสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับถ้าเราไปซื้อมือถือมือ 2 บางทีมันเป็น Android เวอร์ชันเก่าเหมือนบางเครื่องสเปคแรงก็จริงนะครับแต่ว่ามาพร้อม Android เวอร์ชัน9เผลอๆเราใช้ไปไม่นานเดี๋ยว มันก็เข้าแอปนู้นแอปนี้ไม่ได้แอปธนาคารอะไรไม่ได้แล้วบางเครื่องมือ 2 อาจจะเป็นเครื่องที่เขาปลดรายเดือนนะครับ ก็ไม่สามารถใช้แอปธนาคารถ้าเราซื้อมือหนึ่งมันก็หายห่วงนะเราใช้ไปยาวๆได้เลย Android เวอร์ชันใหม่แน่นอนเครื่องไม่ผ่านการ jailbreak ไม่ผ่านการดัดแปลงอะไร ก็คือสามารถลงแอปธนาคารอะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้มันมาพร้อม Unisoc นะครับ T615 ความเร็วชิป Unisoc นี่ก็ประมาณ MediaTek Helio G85 นะครับแต่ว่าตัวนี้ clock speed มันจะเยอะกว่าก็คือ 2.0 ส่วนตัวนี้มัน 1.8 นะครับเป็น CPU 8 core เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้กราฟิกจะดีกว่า G85 นะครับจอ HD Plus นะครับ 120 Hz นะแบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์บอกไว้เลยแบต 5,000 เนี่ยคุณใช้งาน 1 วันได้สบายเลยแถมเป็นพอร์ต USB Type C รองรับ fast charge ด้วยนะครับลำโพงสเตอริโอ เนี่ยผมจะให้ดูเมนูเขาอะทำมาค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเขามาค่อนข้างไกลเลยเมื่อก่อนเราดูพวกยี่ห้อ Infinix itel อะไรมันดูแบบ ไม่ค่อยมีระดับนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกับ rate ราคาเขาแล้วอ่ะกับซอฟต์แวร์ที่เขาให้นะครับหน้าตา UI แบบนี้ Android เวอร์ชันล่าสุดแล้วก็วัสดุตัวอุปกรณ์ใน rate ราคาแค่ 2,000 กว่าบาทคุณได้แค่นี้ คือมันโคตรคุ้มเลยณปัจจุบันอะผมว่ายังไม่มีแบรนด์ไหนที่เขากล้าให้สเปคแบบนี้ใน rate ราคานี้นะครับรองรับ Wi-Fi 5G ด้วยนะครับWi-Fi 5G ก็คือถ้าเราอยู่ใกล้เราเตอร์เราต่อ Wi-Fi 5G ความเร็วในการรับส่งข้อมูลมันจะแรงกว่า refresh rate หน้าจอปรับเป็น 60 Hz ได้นะครับแต่ผมแนะนำมันมี 120 ก็ 120 เลยนะครับใครเคยใช้จอ 120 ให้กลับไปใช้จอ 60 Hz แน่นอนให้เซ็นเซอร์สแกนนิ้วด้วยนะครับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วจะอยู่ด้านข้างตัวเครื่อง โอเค อันนี้เครื่องไม่มีรหัสอยู่นะครับ ใช้มือนี้เปิดไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งเนี่ยผมใส่สแกนนิ้วมือนี้นะปุ๊บ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับแค่แตะเบาๆปลดได้เลยฟังก์ชันพิเศษเราจะเพิ่มแรมก็ได้นะครับรู้สึกว่าแรมมันน้อยไป4กิกนะครับเราก็เพิ่มเป็น8ได้นะเนี่ยสูงสุดบวกอีก4ก็เท่ากับ8แต่เอาจริงๆผมว่ามันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเพราะว่ามันจะเอาพื้นที่ของรอมมาจำลองเป็นแรมนะครับเขามีฟีเจอร์ Dynamic Port ด้วยนะครับ นี่การปลดล็อกใบหน้าโทรเบื้องหลังนะครับภาพเคลื่อนไหวระหว่างชาร์จนะครับเวลาเราเสียบชาร์จแบตเตอรี่ก็คือเขาจะแสดงบนนี้ บริเวณกล้องคล้ายๆ Dynamic Island นะครับผมจะลองโทรดูนะ ปัดลง เห็นไหม มันจะมีฟีเจอร์นี้ด้วย ไอ้ยะละกะไม่ธรรมดาเนี่ยเราเลื่อนหน้าจอ เห็นไหมมันเร็วหรือเปล่า นี่ผมว่ามันติดมือเลยนะก็คือการสัมผัสค่อนข้างไหลลื่นอ่ะมันสามารถเปลี่ยนธีมได้คือคุณสามารถโหลดธีมจะเปลี่ยนทั้งไอคอนนะครับเปลี่ยนหมดเลยหรือว่าจะเปลี่ยนแค่ wallpaper ก็ได้นะ Facebook Lite กับ TikTok Lite อ่ะเขาจะใส่มากับเครื่องเลยนะครับจริงๆตัวนี้ด้วยสเปคมัน RAM 4 ROM 128 ใส่ TikTok เวอร์ชันปกติก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง TikTok Lite ให้ดูก่อนแล้วกัน
ไม่เคยแม้แต่ รุ่นคุ้มจากฝั่ง Oppo
เห็นไหมว่ามันลื่นขนาดไหนก็คือเลื่อนปุ๊บปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดมาตามมือเลยนะอันนี้เป็น TikTok Lite เดี๋ยวเราลอง TikTok เวอร์ชันเต็ม ก็คือใช้เวอร์ชันปกติได้สบายนะมาตามมือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เร็วไหม 2,000 กว่าบาทเร็วไหมครับ ด้วยหน้าจอที่มันใหญ่อะทำให้เราสามารถพิมพ์ได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ ค่อนข้างเร็วผมว่าซอฟต์แวร์เขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับเอาอยู่ตรง YouTube ฟังคุณภาพเสียงดูนะครับ
ทนายตั้มหลังจากที่ไม่โพสต์มานานเนี่ยเขาโพสต์ว่าอะไรนะบี
ใครๆก็ไม่รักผม คือโพสต์เป็นเพลงเลยอะ
เออ
ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย เพลงน้องพลับลอยขึ้นมา
คือดู ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดู
เสียงไม่ได้มีเบสไม่ได้แน่นนะครับเสียงค่อนข้างแบนๆแต่ข้อดีเราได้ลำโพงคู่แต่เราเปิดเพลงที่มันมีซาวด์แทร็กแยกซ้ายขวาก็คือมันจะออกซ้ายขวาเลยนะครับเวลาเราดูหนังอะไรอ่ะมันก็จะได้อรรถรสมากกว่าโหลดเว็บไซต์หน้าแบบเดสก์ท็อปอ่ะก็คือโหลดได้สบายๆเลยเนี่ยแทบไม่มีอาการหน่วงอาการกระตุกให้เราเห็นเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาให้จอ 120 Hz คุณจะเห็นถึงความไหลลื่นนะครับคือมันจะมาตามมือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย นี่ซื้อไปเราก็อยากจะตัดวิดีโอนะเวลาว่างๆเนี่ยก็สามารถลง CapCut ได้ปกตินะครับ ใส่ transition นิดนึง render ดู ก็คือถ่ายมา 1080p ก็ render ออก 1080p ได้นะครับ เอาง่ายๆ เอามาตัดวิดีโอได้นะครับ อยู่ในยุคที่มือถือราคา 2,000 กว่าบาททำได้ขนาดนี้ รุ่นนี้มันจะมีให้เลือกแค่ 2 สีนะก็คือสีดำแล้วก็สีขาวออกฟ้าๆแบบนี้นะครับ สามารถกันน้ำ IP54 นะครับ ก็คือกันละอองน้ำได้ เวลาฝนตกเราถือมือถือ แล้วก็ฝนโดนโทรศัพท์อ่ะ ก็สามารถกันได้ระดับหนึ่งนะครับ คือทุกเครื่องแหละมันบอกกันน้ำถ้าน้ำเข้าก็ไม่มีบริษัทไหนรับผิดชอบนะครับ แล้วก็เขาแจ้งว่าใช้ 4 ปีไม่มีสะดุด แต่ไม่ได้บอกนะว่าอัปเดต 4 ปีหรือว่าอะไรกันแน่ อาจจะเป็นการใช้งาน 4 ปียาวๆ โดยที่เครื่องไม่ค้างหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนนะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างได้เลย สวัสดีครับ